ครับผม ทีซี ชาแนล นะครับ วันนี้เรามาชมความสวยงามของ องค์พญานาคนะครับ ปาริจิตนาคานะครับ อันนี้ในส่วนหางนะครับ ผมให้ดูในส่วนหาง นะครับลวดลายที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ ในส่วนหาง ครับ ก็เริ่มมีความวิจิตร สวยงามมากขึ้นนะครับนี่ครับ นี่ครับ เริ่มมี ตัวนี้มีส่วนของ ลายตรงส่วนหางเยอะ แล้วก็รายละเอียดก็เริ่มเพิ่มเยอะมากขึ้นนะครับ ไล่ลงมาก็จะเป็นส่วนของ ปลายของหางนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆ ไล่ลงมา ก็มาไล่มาก็จะเป็นเกล็ดนะครับ เกล็ดที่เรียงซ้อนกันด้วยความสวยงามเลยนะครับ ตอนนี้ ครับ เกล็ดเรียงกันด้วยความสวยงามนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ไปนะครับ
ร้อนนะครับอยู่กลางแดดครับผม หาโฮมกันจ้ะ
แล้วก็ส่วนใต้ของ ลำท้องขององค์พญานาคนะครับ
ปรับขากล้องนะครับ
ก็นี่ครับ ก็ ลงรายละเอียดเป็นป้อง ลำป้องของ ส่วนลำตัวนะครับ ส่วนล่างขององค์พญานาคนะครับ ครับ แล้วช่างก็กำลังติดเกล็ดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ติดเกล็ดไปเรื่อยๆนะครับ ได้ประมาณสักส่วน1/4ของลำตัวขององค์พญานาคแล้วนะครับ นี่ครับ ติดไล่มาเรื่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างเนาะ ลอดขององค์พญานาคไปก่อนนะครับ เพื่อมาดู อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ช่างก็กำลังแกะลายเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ กำลังแกะลาย กรีดลายนะครับ นี่ครับ ให้ความดูความสวยงามขององค์พญานาค ครับ รายละเอียดการทำงานนะครับ ทุกอย่างนะครับ
สุดยอดอ้าวดับไปหรือเปล่า
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ข้างนี้ก็แล้วนะครับเรือฟังหน่อยเนาะ